พบเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดมีศีรษะโตผิดปกติที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ โดยวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือเนื่องจากว่าครอบครัวมีฐานะยากจนค่ะ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้า หมู่ที่ หก ตำบลหนองไม้ไผ่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา พบเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดศีรษะโตผิดปกติ มีนางสาวอภิชยาหมู่เกษมกำลังเลี้ยงลูกพิการ ซึ่งมีศีรษะโตผิดปกติก็คือเด็กชายเอนามสมมติอายุ สี่ เดือน จากการสอบถามนางสาวอภิชยาผู้เป็นแม่เล่าว่า ตนเองได้เลิกกับสามีและประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป โดยฐานะที่บ้านค่อนข้างยากจน และเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้คลอดบุตรชาย น้ำหนักแรกเกิด สี่พันหนึ่งร้อยสิบ กรัม และพบว่าลูกชายมีศีรษะโตผิดปกติ และก็ไม่ได้พาลูกชายไปหาหมอ เนื่องจากว่ามีฐานะยากจน เบื้องต้นสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เขตอำเภอหนองบุญ ได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมกับเงินสดจำนวนหนึ่งไปมอบให้ และประสานเหล่ากาชาดจังหวัดเข้าตรวจสอบ และหาทางช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้หากผู้ใจบุญต้องการช่วยเหลือสามารถบริจาคได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาหนองบุญมาก ชื่อบัญชีนายเล็กหมู่เกษม เลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สาม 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 สี่ หก เก้า ค่ะ
ค่ะด้าน